สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวนะครับ เจอกัน ก่อนนอนในค่ำคืนนี้ ต่อเนื่องจากไลฟ์ของเมื่อคืนที่ผ่านมา เกี่ยวกับเงินทุน เพื่อทีมงานเราจะได้เห็นแสงสว่างในการหาแหล่งเงินทุนในการเริ่มต้น เงินทุนผู้ร่วมทุนชอบคนแบบนี้ ภาคสองเน่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวเนื่อง ทักทายหน่อยครับ เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย ทีมงานเราทานข้าวกันหรือยัง ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ช่วงนี้งานบุญเยอะนะครับ เดินทางอย่างมีสติปลอดภัย มีความสุขรวยๆทุกๆคนเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย เงินทุนผู้ร่วมทุนชอบคนแบบนี้ เย้ ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะ ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับแหล่งเงินทุน เพราะคนส่วนใหญ่ชอบบอกว่าตัวเองไม่มีเงินทุน ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ขอบคุณคุณปวีณานะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ หมายเลขหนึ่งชัดเจน ชอบบอกกับตัวเองว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินทุน ไม่มีแหล่งเงินทุน ก็เลยอยากที่จะให้ความสำคัญ ให้ความกระจ่างของแหล่งเงินทุนที่ทำให้เราได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรก และความพิเศษนะครับ พอเราเข้าใจว่าแหล่งเงินทุนจะมาจากไหนบ้าง เงินจะมาจากไหนบ้าง เราเรียงลำดับการโฟกัสอย่างถูกต้องถูกขั้นตอน เราจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหลัง เราจะไม่วิ่งหาเงินก่อน แต่เราจะขายก่อน <laughs> พอเรารู้ว่าแหล่งเงินทุนจะมาในช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสมยังไงก็มาอยู่แล้ว ยังไงก็มีอยู่แล้ว เราเชื่ออย่างหมดใจว่ายังไงต้องมีเงินทุนในการเดินเกมต่ออยู่แล้วนี่ เราจะใช้พลังใช้เวลา ใช้ข้อมูลความรู้ของเรากับสิ่งที่มันถูกต้อง ผมตอนเริ่มต้นเราไม่รู้เราจะเอาเงินมาจากไหน เราจะมองไม่เห็นนะว่าใครกันแน่ แต่เราเชื่อว่ายังไงมันจะต้องไปต่อได้ เราขายก่อน พอเราขายก่อนเรามีลูกค้า เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้จำได้ไหม แล้วยิ่งใครรู้ส่วนต่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงอย่างที่บอก ยิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้ สถานการณ์ ที่เป็นอยู่ตอนนั้นนะ ขายของส่วนต่างนิดๆหน่อยๆหรือบางคนมีวิกฤตเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แล้วมาเห็นโอกาสของการสร้างบ้านขายแล้วตอนนี้มีลูกค้าแล้วหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม มันจะอยู่เฉยๆได้ยังไงใช่ไหม อ่าตอนนั้นพลังมาเต็ม ผู้โชคดีเรียงคิวกันมาเลยจะมีใครบ้าง เงินทุนผู้ร่วมทุนชอบคนแบบนี้ภาคสอง ขอบคุณทีมงานเรามากๆหนึ่ง เราจะต้องชัดเจนว่าเราคือใคร เงินของผู้ร่วมลงทุนเขาชอบความชัดเจน เพราะอะไรครับ การที่เราไปคุยไปเสนอโปรเจกต์ว่าเราจะทำอะไร ว่าเราจะสร้างบ้านขาย ผู้ร่วมลงทุนก็ต้องการอยากที่จะลงทุนกับ เจ้าของโครงการครับ อยากที่จะลงทุนกับคนที่ สามารถทำให้โปรเจกต์ไปต่อได้ เงินที่เขาลงทุนสร้างผลกำไรให้กับเขาสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเขา เขาต้องการลงทุนกับเจ้าของโครงการ กับนักธุรกิจ กับคนที่ชัดเจนว่าเขาคือใคร ยกตัวอย่าง ถ้าวันนี้ ผมไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนในหลังแรกของเรานะหลังแรกเฟสแรกของเราเราขายก่อนล่วงหน้าใช่ไหมครับแล้วผมไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนแล้วผมก็บอกกับผู้ร่วมทุนว่า อ่าก็จะลองลองดูทำก่อนสักหลังหนึ่ง แล้วก็จะรับเหมาไปด้วย แล้วก็จะขายของไปด้วย ถ้ามันไม่ได้ไม่ work จริงๆก็จะมีช่องทางขอสินเชื่อ กู้เงินอะไรก็แล้วแต่ มาปิดมาเคลียร์ตรงนี้ หรือว่าแปลงสินทรัพย์เป็นทุน ลองลองทำดูก่อนหลังแรก แล้วถ้ามีงานรับเหมามาก็จะรับเหมาด้วย แล้วของที่ขายอยู่ก็จะแค่ขายไปมีอะไรพอทำได้ก็ทำไป เราเห็นไหมครับ เราเห็นความไม่ชัดเจนไหม โอ้โหผู้ร่วม ผู้ร่วมลงทุนได้ยินอย่างเงี้ย รีบปิดกระเป๋าอย่างเร็วเลย <laughs> <laughs> อยากที่จะชวนคุยเรื่องอื่นเลย เพราะอะไรครับ เพราะ เราไม่ชัดเจนเอง แต่ถ้าวันนี้เราไปนะครับว่า โครงการของเราชื่อ Enjoy Home ขั้นตอนที่เราเริ่ม ธุรกิจเรามีแผนอย่างนี้อย่างนี้ ในส่วนของที่ดินเราเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมวางเงินมัดจำแปลงแรกของเราเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เอง ได้ระยะเวลายังไงก็ เหลือๆอยู่แล้วเพียงพอแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้เรามีลูกค้าชัวร์ๆแล้วสองหลัง แล้วมีคนติดต่อมาพอสมควรทำเลที่เรา กำลังเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมนี่ดีมากๆบ้านขายเร็วมากๆแน่ๆ ราคาที่เราขายอยู่ในราคาตลาด ส่วนต่างเท่าไหร่ก็ว่ากันไป เรามีทีมงานช่างผู้รับเหมา ที่เราติดต่อไว้ยังไงก็แล้วแต่คือให้เขาเห็นว่า เราคือใครอ่ะเราคือใครอ่ะ เมื่อเขาได้ยินความชัดเจนอย่างนี้ได้ฟังอย่างนี้เขาก็โอ้โห เป็นไปได้น่าเชื่อถือ เรากำลังคุยกับเจ้าของโครงการอยู่เรากำลังคุยกับนักธุรกิจอยู่มัน มันโอเคอ่ะมันเชื่อในสิ่งที่เขานำเสนอเราอ่ะมันอยากที่จะลงทุนอ่ะมันอยากที่จะลงทุนมากกว่าที่เรามีอยู่อ่ะเข้าใจไหม <laughs> มากกว่าที่เขามีอยู่อ่ะ เงินทุนของผู้ร่วมทุนชอบคนแบบนี้ภาคสองข้อหนึ่ง ชัดเจนว่าเราคือใคร ถ้าเรื่องของการสร้างบ้านขายเงินทุนมันชอบเจ้าของโครงการ ชัดเจนไปเลย ไม่ต้องไปยึกยึกยักยักไม่ต้องไปเกรงใจไม่ต้องไป <coughs> ยังไงล่ะวิตกกังวลอะไรมากจนเกินไป เมื่อเราตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการแล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยสร้าง ก็ไม่เป็นไร เมื่อเราตัดสินใจแล้วนี่แหละ คือการเริ่มต้นที่ดีของเรา และเราจะนำเสนอแบบเจ้าของโครงการ คุยกับผู้ร่วมทุนแบบเจ้าของโครงการ ในภาพของเจ้าของโครงการนะแต่อาจจะเป็นทีมงานเราเพื่อนฝูงเราทีมญาติพี่น้องเราแล้วแต่ แต่ความเชื่อที่เราใส่ลงไปให้กับตัวเราเองและเราถ่ายทอดสู่เขาอะ มันคือคำพูดของเจ้าของโครงการเข้าใจไหมครับ นี่คือเรื่องสำคัญ เงินมันชอบนี่ครับ มันชอบความชัดเจนเมื่อเราชัดเจนโอ้โหพร้อมเลยเขาก็ชัดเจนเช่นกัน ใครๆก็อยากที่จะร่วมลงทุน กับเจ้าของโครงการกับคนที่มีความชัดเจนกับคนที่สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเขาได้ ดังนั้น ใครที่ถึงขั้นตอนของการเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนหรือว่ากำลังหาแหล่งเงินทุนผู้ร่วมทุนอยู่ เราลองทบทวนและสอบถามตัวเองดูนะ ว่าตอนนี้เรามีความชัดเจนหรือยัง ตัวตนของเรามันคือใคร เราคือคนที่ค้าขายเล็กน้อยๆทั่วๆไป เราคนที่เราคือคนที่ทำงานประจำ เราคือหัวหน้าที่มีทีมงานมีลูกน้องเราคือช่างคือผู้รับเหมาหรือว่าเราคือใครกันแน่ตอนนี้ แล้วเรากำลังจะไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนในการสร้างบ้านขาย ซึ่งมันมีคำว่าเจ้าของโครงการเข้ามา เราได้เป็นคนนั้นหรือยัง ชัดเจนไปเลยห้ามลังเลสงสัยนะ ข้อสองข้อสองข้อนี้ น้อยคนที่จะรู้นะ ว่าเงินของผู้ร่วมลงทุนมันชอบคนแบบนี้น้อยคนที่จะรู้เราบอกกันในความลับในสิ่งดีๆของไลฟ์นี้เลย เงินของผู้ร่วมลงทุน มันชอบคนออกกล้องออกสื่อ กาดอกจันไว้เลย เพราะโดยธรรมชาติของคนส่วนใหญ่ เขาจะเข้าใจและเชื่อว่า อะไรที่เขาไม่สะดวกทำไม่กล้าทำ คนอื่นที่กล้าทำเนี่ยคือคนที่เก่งกว่าเขา คือคนที่มีอะไรดีๆคือคนที่เจ๋งกว่าเขาอะ วงเล็บ ในความเป็นจริงก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ โอเคไหมอันนั้นคือโดยภาพรวมส่วนใหญ่ แต่ทีมงานเราทุกๆคนคือสุดยอดแล้ว เรากล้าที่ทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้า ความลับข้อที่สองนะ การออกกล้องออกสื่อ มันคือโปรไฟล์ มันคือความน่าเชื่อถือมันคือการที่เขาเห็นเราพัฒนาทุกๆวัน และมันอยู่ในมุมที่เขาไม่กล้าแต่เรากล้า เขาก็เลยเชื่อและเข้าใจว่า คนนี้มีของไว้คนนี้เก่งไว้คนนี้เจ๋งไว้ แต่ทีมงานเรามีของจริงๆนะ <laughs> ทีมงานเราเก่งจริงๆนะ แต่ถ้าเรามีของเราเก่งแต่ไม่เราไม่นำเสนอเราไม่บอกใครจะรู้ จริงไหมครับ และแล้ว สิ่งที่เราสร้างไว้โอกาสที่เราสร้างไว้ อ่า แผนงานต่างๆที่เราวางไว้ ก็มาถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะต้องไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนแล้วครับ ผมมี ทีมงานมี เอฟ ซี ที่เป็นพระ เป็นพระอาจารย์เป็นพระภิกษุเป็นอะไรด้วยนะ นะครับโอ้โหครอบคลุม หลายสายงานเหมือนกันนะครับ สิ่งที่จะบอกคือ เมื่อเราออกกล้องออกสื่อ คนเขามองเราในมุมมองที่ดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับการให้ข้อมูลความรู้นะ มันคือความน่าเชื่อถือ และเราบอกกับตัวเองมาโดยตลอด ฉันคือเจ้าของโครงการโครงการของผมชื่อว่า Enjoy Home ตอนนี้ผมเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมเริ่มหลังแรกแล้วเฟสแรกแล้วอะไรก็ว่านไปมาโดยตลอด ผู้ร่วมลงทุนเขาก็เห็นเขาก็ดูอยู่เช่นกัน และตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่เราทำนะครับที่ทีมงานเราทำผู้ร่วมลงทุนไม่ได้หมายความว่าจะปรากฏตัวทุกคน นี่คืออีกหนึ่งความลับ ผู้ร่วมลงทุนไม่ได้หมายความว่าจะปรากฏตัวทุกคนเงินทุนของผู้ร่วมทุนไม่ได้แสดงตัวตั้งแต่แรกทุกคน ค่อยๆเผยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆในวันที่คุณเก่งขึ้นดีขึ้นมีผลลัพธ์มากขึ้น โดยเฉพาะคำว่าผลลัพธ์ เงินทุนของผู้ร่วมทุนชอบคนแบบนี้ข้อสองนี่โอ้โหไม่มีใครมาบอกกันง่ายๆนะบางคนคิดว่ามันจริงเหรอมันเผินๆไม่ใช่หรือเปล่า จริงแท้แน่นอน และมันทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย <laughs> สุดยอดมากๆใช้เถอะครับ สร้างโอกาสนี้เถอะครับ นี่คือสิ่งที่มันเสมอภาคสุดๆแล้วในยุคปัจจุบันนี้และมันแบบยังไงล่ะมันเลียวสุดๆมันจริงสุดๆแล้วโดยที่เราไม่ต้อง กลายเป็นคนอื่นเลยโดยที่เราไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมแต่งที่เป็นคนอื่นเลยมันคือเวอร์ชั่นของเราเลยอะ และเวอร์ชันของเรามันจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆพูดเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เกี่ยวกับความก้าวหน้าการเติบโตต่างๆนานา ใครๆก็ชอบ ผู้ร่วมทุนก็ชอบ เงินทุนของผู้ร่วมทุนอยากที่จะมาลง กับคนแบบนี้ นะครับมันก็เหมือนเหมือนกับการขายสินค้าอย่างหนึ่งเช่นกัน ใช่ไหมเงินทุนของผู้ร่วมทุนหรือว่าผู้ร่วมทุนที่อยากที่จะลงทุนเขาก็ต้องมาดู รีวิวสิ <laughs> ก่อนที่เขาจะซื้อสินค้าก่อนที่เขาจะลงทุนกับอะไรเขาก็ต้องมาดูรีวิว ดู โปรไฟล์ ดูสินค้าดูสิ่งที่ ลูกค้าพูดถึงดูสิ่งที่ เอฟ ซี พูดถึง ดูความต่อเนื่องสม่ำเสมอดูสิ่งดีๆดูการพัฒนาต่างๆภาพมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ และข้อสามสัมพันธ์กันกับหนึ่ง สองโดยตรงเลย เงินทุนของผู้ร่วมลงทุน นะฮะชอบคนแบบนี้ ชอบคนที่กล้าที่จะขาย การที่เราบอกว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะต้องนำเสนอนะ เราจะต้องนำเสนอผู้ร่วมลงทุนเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุน ถ้าว่ากันสั้นๆก็คือ เราก็จะต้องขายนั่นแหละ ขายไอเดียขายโปรเจกต์ขายตัวตนของเรา ขายสิ่งที่เราคิดที่เราฝันไว้ ให้เขาเห็นข้อมูล ให้เขาเข้าใจให้เขาทราบให้เขาเกิดความอยากมีการโน้มน้าวมีการปิดการขายกันเกิดขึ้น เงิน มันก็ชอบคนที่ขายเก่ง เหมือนเดิม แต่เรามาในรูปของการที่ เสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนใช่ไหมครับ การ present การบอกแผนธุรกิจต่างๆแล้วแต่ แต่โดยรวมมันก็คือ การขายเพื่อที่จะได้เงินทุนมา เมื่อเรามีความชัดเจนแล้วว่าเราคือใคร เรามีโปรไฟล์ที่ดีแล้ว มีข้อมูลดีๆแล้ว มีตัวตนมีการพัฒนาศักยภาพที่ดีแล้ว ห้ามลืมครับผมห้ามลืมไม่ใช่เจอกันกับฉากไปฉากมาโอ้โห รู้ไหมทุกทุกวันที่เราเดินสวน สวนกันไปสวนกันมาเนี่ย เรากำลังเดินสวนกับเงินอยู่ <laughs> เรากำลังเดินสวนกับเงินอยู่นั่นนั่น มันก็ลอยไปลอยมาเช่นกัน เราไม่ยอมบอกเขาก็ไม่รู้เราไม่ยอมขายเขาก็ไม่ซื้อ เราไม่ยอมบอกว่าเรามีอะไรดีๆใครเขาจะรู้ล่ะ เป็นโอกาสดีมากๆคืออะไรครับช่วงนี้ มีงานบุญเยอะ มีงานบุญเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะบุญกฐินนะ ใครที่มีโอกาสได้ไปเจอกับทีมงานเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็แล้วแต่โอ้โหเป็นโอกาสดีๆเลย ที่คุณจะต้องบอกให้โลกได้รู้ ไม่ต้องถึงโลกก็ได้ <laughs> ถึงเพื่อนฝูงทีมงานเราก็ได้ ญาติพี่น้องเราก็ได้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เชื่อไหมถ้าทุกๆคนทำข้อหนึ่งข้อสองมาตั้งแต่แรก แล้วถึงจุด ที่มันโอเคจริงๆ เขาอ่ะอยากที่จะอ้าปากถามเราก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เราอ่ะมัวแต่ลีลาอยู่ ดังนั้นนะครับเราก็จะต้องนำเสนอตัวเอง ขายตัวเอง บอกให้กับคนอื่นได้รู้ว่า มีสิ่งดีๆอะไรบ้าง มีสิ่งดีๆอะไรบ้าง จากความเชื่อ จากความมั่นใจ จากโปรไฟล์ที่ว่ามาทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือเรื่องราวดีๆนะที่อยากที่จะบอกในค่ำคืนนี้ ใครที่บอกว่า ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาเริ่มต้นหลังแรก มีเงินทุนน้อยหรือแทบที่จะไม่มีเงินทุนเลย เราให้ความสำคัญผิดครับ เราให้ความสำคัญลำดับความสำคัญผิด เรากำลังไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่มีไง แต่สิ่งที่เรามีคืออะไรครับ สวัสดีครับคุณฮาริส คุณอาร์ม นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างคุณฮาริสรับเหมาก่อสร้าง คุณฮาริสมี ประสบการณ์เกี่ยวกับการก่อสร้างมีทีมงานที่ดี มี connection ที่ดี รู้ตัวเลขต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างทำมาเยอะแยะมากมายแล้ว นี่คือสิ่งที่เรามีซึ่งประเมินค่าไม่ได้ ฮะเราใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีตรงนี้ ทีมงานเราก็เช่นกัน ต้องโฟกัสในสิ่งที่เรามี ในวันที่ผมเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก ลึกๆนะลึกๆนะผมก็คิดนะว่าเฮ้ย จะเอาเงินจากไหนมาเริ่มหลังแรกวะ แต่ผมไม่ได้ให้ความคิดเล็กๆตรงนี้มาหยุดผมได้เพราะเรามีความคิดที่ใหญ่กว่า มีความกล้าที่จะลงมือทำมากกว่า คือชีวิตแบบนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วมันอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วมันจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ฉันจะต้องเริ่มต้นฉันจะต้องมีผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ตัวจริงของฉันมันต้องเจ๋งกว่านี้ เรื่องพวกนี้มันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่าที่ว่าจะเอาเงินจากไหนมาเริ่มต้นหลังแรก พอมัน เป้าหมายความฝันมันใหญ่กว่าเราก็ลงมือทำ พอลงมือทำมันมีผลลัพธ์ มันมีการเรียนรู้มันมีข้อมูล มันจะอยู่เฉยๆได้ยังไงล่ะทีนี้ ป้าลักษณ์ ลูกค้าหลังแรกผมจะชอบเล่าป้าลักษณ์บอกว่าป้ากำลังหาบ้านอยู่ ป้าลักษณ์ก็ชวนเพื่อนมาอีกคนหนึ่งจองเหมือนกัน สองหลังนิ่งๆมาแล้วโอ้โหมันอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ผู้ร่วมลงทุนคนไหนโชคดีลิสต์รายชื่อออกมาเลย เราเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมเราขายก่อน เราดูข้อมูลกลุ่มลูกค้าดูข้อมูลโครงการอื่นๆเราได้พัฒนาตัวเอง ผมพาตัวเองไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านของรุ่นพี่ ที่เคยร่วมลงทุนกับเขา เราได้ข้อมูลมาโอเค เรามีความรู้มากขึ้นเรามีความมั่นใจมากขึ้นเรามีความกล้ามีความเชื่อมากขึ้น เรื่องเงินมันตามหลังมาเลยนะทีนี้เรื่องที่บอกว่าเงินจะเอาจากไหนมาเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกมันตามหลังมาเลย ผมก็มานั่งเรียงลำดับว่าอ้าวถึงช็อตสำคัญแล้วเว้ย ถึงช็อตสำคัญแล้วจะเอาไงดี และความมหัศจรรย์ เมื่อถึงเวลาที่ดีที่เหมาะสมนะครับที่เราลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเยอะแยะมากมายแล้ว มันจะมี บุคคลสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่มันเอื้อ มันสนับสนุนเราเช่นกัน และอาจจะเกินคาดแบบคาดไม่ถึงอ่ะ เชื่อไหม ผมยืมที่ของลูกน้อง ไปขายฝากเพื่อมาเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก ซึ่งตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเขาเลยไม่ได้คิดเลยว่าจะ เฮ้ย ทีมงานเรามีที่ด้วยเหรอ แล้วจะเอาที่มาทำอะไรต่อได้อะไรยังไงคือไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยคิดถึงแต่ เพื่อนคนไหนที่พอที่จะมีเงินบ้างทีมงานเราคนไหน connection ยังไงต่อเอาไงดีวะ พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือยังไงดี เฮียเจ๊คนไหนได้บ้างคือคิดแบบอีก step นึงอะ แต่อยู่ๆสิ่งที่เกินคาด ปรากฏตัวขึ้นมา เห็นไหมครับเป็นอย่างนี้ และถึงแม้ว่าจะไม่ครอบคลุมก็ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าจะไม่ครอบคลุมก็ไม่เป็นไรนะไม่ใช่เฮ้ยได้แค่นี้เองมันจะทำอะไรได้แล้วก็ถอดใจไม่ใช่นะ ในวันที่น้ำมันเราแทบจะไม่เหลือแล้ว <laughs> พอที่จะประคองไปได้เรื่อยๆอ่าไม่ไม่ได้เร่งเครื่องรุนแรงมากขับไปเรื่อยๆพอที่พาตัวเองไปข้างหน้า และแล้วเราก็มี น้ำมันมาต่ออีกสักสามลิตรห้าลิตรยังไม่ถึงขั้นครึ่งถังยังไม่ถึงขั้นเต็มถังก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ไปข้างหน้าต่อนั่นคือสุดยอดแล้ว ผมยืมที่ลูกน้องไปขายฝาก เอาเงินมาทำสัญญาจะซื้อจะขายบางส่วนเอาเงินมาจองตั๋วเครื่องบินเดินทางไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนเสีย เอาให้ถึงขั้นนั้น และเมื่อก่อนขายฝากกฎหมายเก่านะโคตรเสี่ยงนะ ถ้าครบวันหรือว่าเขาหนีเขาไม่ให้ไถ่ถอนเนี่ย <laughs> เครียดเลยนะ เงินมันตามมาทีหลังจริงๆเมื่อไหร่ที่เงินมันนำหน้า ไอเดียมันไม่เกิด เราไม่ได้ action เพราะเราอยู่ในหมวดของความขาด ความท้อความเศร้า ความไม่มี อ่อนแรงอ่อนล้าไม่รู้จะเอาไงต่อ ทั้งๆที่สุขภาพร่างกายโคตรแข็งแรงตอนนี้หัวสมองก็ ฉลาด ประสบการณ์ก็เยอะทีมงานเราก็มี ธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ มีอยู่แล้วยังพอที่จะมีรายได้อยู่ด้วยแต่บางคนมองแต่ว่าไม่มีไม่มีอย่างเดียว น่าเสียดาย วันที่เราขายลูกชิ้น ลูกค้า ก็ยังเรียกเราเฮียก็ยังเรียกเจรถเจอยู่นะ ทีมงานเราก็ยังบอกว่าเฮียอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าแผลเราจะเต็มหลังก็แล้วแต่ เห็นไหมครับนั่นคือภาพนั่นคือตัวจริงของเรา เงินทุนผู้ร่วมทุนชอบคนแบบนี้ภาคสองในค่ำคืนนี้ที่อยากให้ทีมงานเราเข้าใจนะ เรียงลำดับความสำคัญให้ถูก และเมื่อถึงจุดที่เราจะต้องไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุน คุณจะต้องชัดเจนว่าคุณคือใคร และก่อนที่จะถึง step ในการไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนคุณจะต้องทำอะไรก่อนบ้างเรื่องพวกนี้พูดมาเยอะมากๆไม่ใช่อยู่ไม่ได้เจอกันสามปีห้าปีเฮ้ยงานกฐินไว้ดีมากๆเลย ออกทุกงานเลย เพื่อจะไปไล่ล่าผู้ร่วมลงทุน <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ กาดอกจันไว้ ปล่อยให้เงินไล่ล่าเรา เราคือผู้เลือก นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เราคือผู้เลือกเมื่อไหร่ที่เรากลายเป็นผู้ถูกเลือก คุณจะต้องเหนื่อยไปตลอด และคุณจะต้องอยู่แบบ ยังไงล่ะกระเสือกกระสนอยู่แบบไปวันๆอ่ะไม่เอา เรามีอำนาจที่จะเลือก แต่จะต้องมีขั้นตอนของมัน ตามที่ผมบอก โอเคนะครับผม อ่าและในข้อสามนะการที่เรา ขายโปรเจกต์การที่เรากล้านำเสนอ อย่าลืมนะครับต้องสั้นกระชับชัดเจน ถ้าจะให้ดีคือเอาให้จบหนึ่งนาที เอาให้จบหนึ่งนาทีแล้วก็คุยกันเรื่องอื่น เฮ้ยมันสั้นขนาดนั้นเชียวเหรอก็ขนาดนั้นสิครับ เพราะข้อสองเราทำไว้เยอะแล้ว ข้อสองเราทำไว้เยอะแล้ว เขาดูเรามาตั้งนานแล้วเน่ ที่จริงอ่ะเขาโอเคตั้งนานแล้วเขาจะพูดตั้งนานแล้วเราไม่ยอมพูดสักทีไม่ยอมขายสักทีไม่ยอมปิดการขายสักที ขอให้ทีมงานเราทุกทุกคน นะครับมีความสุขกับ ตัวเอง และขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ โฟกัสในสิ่งที่เรามีแล้วเริ่ม action ได้แล้ว อย่าให้เงินมันนำเรา เรามีสิ่งที่ล้ำค่ามากมายมหาศาล เยอะแยะมากมาย มากกว่าสิ่งที่เราบอกว่าเรากำลังหามันอยู่ตอนนี้อีก โอเคไหมครับรับรองเราเจอสิ่งดีๆแน่นอน และ ยังไงนะทุนที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน จะปรากฏตัวขึ้นมาเหมือนอย่างผมมีทีมงานลุงลนนะลูกน้องในร้านนะครับทีมงานในร้านอ่ะปรากฏกายขึ้นมาในวันนั้น ได้จัดไป สี่แสนห้าแสนก็ว่ากันไป <laughs> นะครับแต่เราเคลียร์หมดแล้วนะเคลียร์หมดแล้วโอ้ตั้งนานแล้ว แต่นี้เล่าให้ฟัง เมื่อไรที่เราชัดเจนเมื่อไรที่เราโฟกัสกับตัวเองแล้วก็ action ไปก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนเรา และสิ่งที่ไม่คาดคิด จะปรากฏกายขึ้นมาพร้อมกับเงินทุนไม่ว่ามากไม่ว่าน้อย มันคือการที่เราได้ไปข้างหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีความสุขทุกทุกคน อย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยว สวัสดีครับบ๊ายบาย